ซีรีส์เรื่องเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boys in Love ครับ
เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก อืมเลิฟนะครับผม
ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับฝากพวกเราแปดคนมีผมชื่อแอสตันครับ มีพอ
พอครับ
มีเคน มีโชกุน มีมิก มีลุก พี่ป๊อตพี่ปาแปงด้วยครับ
ใช่ครับ
ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ถ้าไม่รู้จักพวกเรา
เออ ได้ครับ
แล้วก็ถ้ารู้จักก็อยากถามทุกคนว่าซีรีส์ อี พี นี้เป็นยังไงครับ ถ้าได้ดูอย่าง อี พี สิบเอ็ดอยากรู้
สนุกกันไหมครับ
ใช่อยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนว่า
แต่ แอบเห็นมาว่าวันนี้เนี่ยอร่อยไหม เป็นไงโชกุนปากหวานไหม
เริ่มอย่างนี้เลยนะครับคุณพอ อืม
อืม
อืม ก็ จำไม่ได้แล้วว่าถ่ายนานแล้วจำไม่ได้ว่าปากหวานหรือเปล่าแต่ว่าก็
อ๋อ
ถ่ายหลายรอบอยู่นะ
จริงว่า
จริง อันนี้พูดจริง อันนี้พูดจริงอันนี้ถ่าย
กี่เทคกี่เทคอันเนี้ย
หลาย take เลยซีนนี้หลายเป็นหลาย take เลย
อืม
แต่ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องจูบด้วยซีนนี้หลาย take เพราะเหมือนแบบ
อ่า
มันเป็นซีนอารมณ์ที่เหมือนแบบมันเป็นซีนสำคัญมากแล้วมันต้องใช้อารมณ์เยอะ
อืม
เลยก็ ก็ ก็ใช้หลาย take ก่อนจะเหมือนแบบทำได้ถึงแบบทำได้ดี
อื ม
โอ้ my god
ไอเราเราปล่อยไปเลยได้ไหมอะให้มัน
ไม่ต้องแสดงไปด้วยสิ
อ๋อนี่ไง
เอ๊ะ อ่ะ สวัสดีครับทุกทุกคน อันนี้คือเราต้องรอทุกคนเข้ามาแบบเราต้องรอคนดูเข้ามาอีกหรือเปล่า หรือว่า
รอเพื่อนๆเรามาก่อน
อ่างั้นเดี๋ยวตอนนี้รอเพื่อนๆพวกเรามาก่อนนะครับ ตอนนี้ วันนี้จะมาไลฟ์กันกี่คนนะครับ
หกคน
วันนี้จะไลฟ์มาหกคนก็เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสี่คนเข้ามาก่อนนะ
ใช่ก็รอดูว่าเคนตื่นหรือเปล่า
ใช่ คุณครูเขาพักพักผ่อนกันอยู่ แบบตรวจข้อสอบกันอยู่เลยเขาอาจจะเข้าไลฟ์ไม่ได้
ใช่ พอลองโทรหาเคนดีกว่า
บาย
แต่รู้สึก อี พี นี้เป็น อี พี ที่พอชอบมากเพราะมันเป็นแบบ feel แบบใกล้ตัวเพราะว่าเพิ่งพอเพิ่งผ่านช่วงที่ ยื่นเข้ามหาลัยมา
อ่า get get ก็มันเป็นซีน เอ้ยไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่เหมือนแบบ หลายคนต้อง
อืม
ต้องต้องเจอใช่ไหม
ใช
การเลือกแบ่บคณะกันเหมือนแบบ เลือกว่าเหมือนแบบในอนาคตอะจะทำอะไร
ใช่
แล้วตอนพออยู่มเอ๊ะตอนพออยู่มหกอะหรือว่าแบบตอนพออยู่มปลาย พอเหมือนแบบเลือกยังไงว่าอยากเข้าแบบมหาลัยอะไร
คือเหตุผลคลายต้ามากเลยนะ
จริง
คือพออยากเป็นดารา <laughs> แล้วพอเลยเข้านิเทศ
จริงเหรอ
ใช่แล้วพอชอบทำแบบชอบด้านนี้ด้วยพอชอบทำเรื่อง
อ่าก็นี่ไงเป็นดาราดังแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ ชอบทำ เออได้เป็นดาราแล้วอ่ะดีใจเนาะ
อย่าลืมผมด้วยนะพี่
คุณดังกว่าผมอีก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เออแต่ว่าเจ๋งอะก็แบบทำตามความฝัน
อืมใช่แล้วแบบได้ได้ได้เป็นตามที่ฝันไว้ ดีใจมาก
เราเรียนเป็นยังไงแบบมันเหมือนที่แบบคาดไว้ปะ
ๆสนุกมาก แบบใช่อ่ะศิลปากรคือใช่
อืม
ใช่เพราะมีแต่คนแปลก
อันนี้รวมถึง
ๆพอ ก็แปลกไม่รู้พอก็อาจจะ
ไม่ก็ทุกคนก็มีแบบมีความแปลกแปลกอยู่แล้วแบบทุกคนมัน่ทุกคนอยู่นี้อยู่แล้ว
ใช่ ใช yeah
อย่าตีอีเอ้า แล้วคุณโทรหาแฟนทำไม
yeah baby ฮัลโหลเคน ไลฟ์ใน TikTok
อ่านี่ไงยอมรับโชกุนเข้ามา
เคนไลฟ์ไม่ได้ เคนโดนแบน เคนถึงวันที่สามสิบ
เอ้าทำไมจอมันเล็กอะ
พี่พอครับทำไมช่องมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
อ๋อ มันสามารถลดได้ไหมอะไอ้ลด
อ่านี่ไงนี่ไงอ่า
อ๋อนี่ไงได้แล้ว
อ่าสวัสดีครับ
เคนเปิดวิดีโอคอลไหม
สวัสดีครับ
วิดีโอคอลยังไงวิดีโอคอลตั้งตัว
ก็คือนี่ นี่รู้อยู่ด้วยกัน ก็นี่เอา
ก็พอดี
พอดีเลย
พอดีแล้วเราไปไลฟ์โชว์
เป็นอีกเลย อ่ะ โอเคทุกคนครับ
คือไอจีโดนแบนหรือเปล่า อ๋อโดนบล็อกเลย
ตอน
อ๋อ
โอเค
เอกสารดิ
ยังไง
ตอนนี้ทุกคนครับตอนนี้เรามีปัญหา กับไลฟ์ TikTok เราอาจจะต้องย้ายไลฟ์ของพวกเราไป ไอ จี นะครับทุกคนก็
อ่าฮะ
กลับมาตามดู ไอ จี ด้วยนะครับขออนุญาตเป็นไลฟ์นี้ก่อนครับ
ไอ จี ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
โอเคครับ
ก็ คนมาเจอกันพวกเราบน ไอ จี Live GMMTV ได้นะครับ
ปั๊บมอน โอเคครับ